สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องการพยากรณ์โดยจารย์หุยหรือช่อง Hui Mayflower Tarot and Destiny นะคะ สำหรับคลิปนี้ค่ะจะเป็นคลิปดวงในช่วงเดือนตุลาคม สองห้าหกเจ็ด ของชาวราศีเมษนะคะ หรือว่าชาวลัคนาเมษก็สามารถมาฟังได้เช่นกัน เรามาเริ่มกันเลยนะคะ ไพ่ประจำตัวคุณใบแรกขึ้นมาไพ่ได้ไพ่ The Tower ชาวราศีเมษต้องระมัดระวังในเรื่องของอุบัติเหตุเอาไว้บ้างนะคะ หรือว่าคุณอาจจะต้องระมัดระวังเรื่องฉุกละหุกฉุกเฉิน การย้ายงานกระทันหัน ย้ายบ้านกระทันหันนะคะ หรือว่ามีเรื่องอะไรบางอย่างที่มันเป็นเรื่องเร่งด่วนเข้ามา ใครที่มีบ้านมีที่อยู่อาศัยอยู่ในพื้นที่ที่อาจจะเสี่ยงกับการถูกน้ำท่วมก็ให้ระมัดระวังเรื่องของภัยพิบัติต่างๆเอาไว้ด้วยนะคะ ต่อมาในเรื่องของการเงินคุณได้ไพ่ King of Swords การเงินจะทำให้คุณค่อนข้างปวดหัวเยอะอยู่เหมือนกันนะคะ มีรายจ่ายนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ หรือว่าคุณอาจจะโดนบีบให้จ่ายเงินบางส่วนโดยที่ตัวคุณเองไม่เต็มใจนักนะคะ เจ้าของกิจการช่วงนี้คุณอาจจะถูกตรวจสอบในเรื่องของบัญชีหรือเรื่องของภาษีได้ ใครที่ทำงานในหน่วยงานราชการนะคะ ช่วงนี้อาจจะโดนสอบนะ หรือโดนอายัดบัญชีอะไรสักอย่างเนี่ยแหละนะคะ ต่อมาไพ่ในภพสหัชชะนะคะ เพื่อนฝูงสังคมรอบข้าง ช่วงนี้นะถึงตัวเองอ่ะจะมีเรื่องที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่เกิดขึ้น แต่อย่างน้อยคุณจะมีคนรอบข้างนะคะ เพื่อนเพื่อนร่วมงานหรือว่าพี่ๆน้องๆกันเนี่ยให้ความช่วยเหลือคุณเป็นอย่างดีนะ ช่วยกระทั่งเรื่องงานหรือกระทั่งจุนเจือต่างๆ เกี่ยวกับเรื่องของเงินทองได้ด้วย รวมไปจนกระทั่งถึงเป็นที่ปรึกษาที่ดีให้กับคุณได้ด้วยนะคะ ต่อมาไพ่ในภพพันธุนะคะ คุณได้ไพ่เดทนะคะ อย่างที่บอกไปไพ่ค่อนข้างสัมพันธ์กับไพ่ประจำตัว คุณอาจจะมีเกณฑ์เรื่องของการโยกย้ายนะ โยกย้ายที่อยู่อาศัยอาจจะย้ายถาวรหรือว่าย้ายชั่วคราวก็ได้ แต่ดูท่าทางครั้งนี้เนี่ยอาจจะเป็นการย้ายชนิดที่คุณไม่ค่อยจะเต็มใจสักเท่าไหร่นักนะคะ แล้วก็ ระวังเรื่องของสุขภาพผู้หลักผู้ใหญ่คนในครอบครัวเอาไว้บ้าง อาจจะมีคนเจ็บคนป่วยหรือว่าเกินป่วยเกิดขึ้นนะคะ หรือว่าอาจจะได้ยินข่าวญาติพี่น้องส่งข่าวมาอ่ะมีใครที่เขาเตรียมตัวข้ามภพข้ามชาติอ่ะคุณอาจจะต้องได้ไปร่วมงานขาวดำกันบ้างนะคะ บ้านช่องอาจจะเสียหายมีสิ่งของเครื่องใช้ต้องซ่อมแซมเดี๋ยวกระทั่งโครงสร้างของบ้านเองก็อาจจะต้องได้รับการดูแลนะดูแลเป็นการใหญ่เลยทีเดียวขับรถขับราไปไหนมาไหนเช็คสภาพบ้างนะคะมีโอกาสว่ารถเสียรถพังได้ ต่อมาไพ่ในภพปุตตะนะคะคุณได้ไพ่สิบไม้เท้านะ เด็กๆลูกหลานบริวารสัตว์เลี้ยงช่วงนี้จะเป็นภาระให้คุณเนี่ยค่อนข้างมากนะคะหลายเรื่องหลายอย่างเลยทีเดียวแล้วคุณก็จัดการสะสางอะไรให้เขาอ่ะได้ไม่ครบเต็มที่หรอกบางครั้งก็ต้องให้เขาไปรับผิดชอบตัวเองบ้างนะคะคุณแบกลูกน้องแบกเด็กต่อไปเนี่ยคงจะไม่ไหวอีกต่อไปแล้วนะ เอ่อแล้วก็ใครที่ทำงานมีลูกน้องนะคะ คุณดูแลเขานิดนึงว่าคุณพุทงานให้เขาเนี่ยคือมันเยอะเกินกว่าความสามารถหรือว่าเกินกว่าเวลาที่เขาจะทำไหวไหมนะ อันนี้ก็ต้องลงไปดูแลใกล้ชิดด้วย อย่าปล่อยให้เขาทำงานอะไรของเขาไปคนเดียว ไม่งั้นสุดท้ายถึงเวลาจริงๆเนี่ยจะกลายเป็นงานไม่เสร็จไม่ทันได้นะคะ ต่อมาไพ่ในภพอรินะคะ คุณได้ไพ่สองไม้เท้า ช่วงนี้ชาวราศีเมษ ถ้าคุณจะมีศัตรูหรือว่ามีคู่แข่งใดๆ เวลามามักจะมาเป็นคู่ <laughs> มาเป็นคู่ เช่นคู่แฟนกัน คู่เพื่อนกัน คู่หูอะไรกันสักอย่างนะคะ แล้วก็ช่วงนี้ชาวราศีเมษคุณอาจจะไม่ค่อย รู้สึกเหมือนทำงานหรือว่าคุยกับคนอื่นได้ไม่ค่อยถูกคอไม่ค่อยลงคอสักเท่าไหร่ มักจะเจอคนใกล้ตัวนะคะ ขัดคอ ขัดแข้งขัดขานะ หรือแม้กระทั่งคนที่เคยร่วมงานกันทำอะไรด้วยกันได้ไปเป็นอย่างดี หรือกระทั่งแฟนกันอะไรอย่างเงี้ย ช่วงนี้คุณก็จะรู้สึกได้ว่ามันเหมือนแบบเราพูดไปอย่างนึงเขาเขาก็จะทำอีกอย่างนึงชี้นกไปอะไรของเขาของเขาก็ไม่รู้นะคะ ไปคนละทิศคนละทางนะคะ ต่อมานะสำหรับไพ่ในเรื่องของความรักนะคะ Ace of Pentacles นะคะ ความรักนะคะ คนโสด คนโสดคุณจะมีโอกาสเข้ามานะคะ โอกาสคนคนใหม่ๆเข้ามาเนี่ยอาจารย์มองว่าเขาน่าจะมาจากแวดวงการงานหรือการเงิน มีเรื่องของผลประโยชน์เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะคะ แล้วก็อาจจะเข้ามาแบบชี้แนะเราแนะนำเรานะคะ แล้วก็เข้ามาขอเริ่มความสัมพันธ์ด้วยเช่นกันมาสองเรื่องพร้อมกันนะคะ สำหรับคนที่มีคนคุยคุยกันอยู่นะคะ Ace of Pentacles นะคะอ่ะอาจารย์มองว่าเรื่องของการพัฒนาความสัมพันธ์นะคะ ความรู้สึกอาจจะยังไม่พัฒนาเท่าไหร่ แต่สิ่งที่เขาปรารถนากับคุณมากๆนะคะ ก็คือเหมือนแบบยังเป็นอะไรที่เป็นรูปร่างภายนอก เป็นเรื่องของแบบค่อนข้างฉาบฉวยนะคะ เขาอาจจะแค่ถูกต้อง ถูก ถูกอก ถูกใจเนื้อตัวหน้าตาของเราเท่านั้นเองนะคะ ถ้ามีคนเข้ามาคุยเข้ามาจีบในช่วงนี้เนี่ย ขอให้รู้ไว้เลยนะคะ เขาอาจจะหวังแต่ตัวของคุณก็ได้นะคะ ต่อมานะคะสำหรับคนที่มีแฟนแล้วแต่งงานแล้วนะคะไพ่หนึ่งเหรียญแฟนคุณน่าจะมีโชคอะไรบางอย่างเข้ามานะคะ หรือว่าคุณมีโอกาสที่จะได้ของขวัญของฝากอะไรบางอย่างจากคนรักจากแฟนของคุณด้วยนะคะ ต่อมาไพ่ในภพมรณะนะคะ คุณได้ไพ่ Strength นะคะ ถ้าคุณไม่ได้มีอุบัติเหตุอะไร อาจารย์มองว่าสุขภาพร่างกายคุณแข็งแรงดีนะคะ แต่ว่าอย่าไปเล่นกับพวกแบบหมาแมวสัตว์จรนอกบ้านนะ มีโอกาสว่าน้องจะอาจจะหันมาแว้งกัดทำร้ายเราได้ แต่ว่าส่วนอื่นอาจารย์มองว่าแข็งแรงนะคะ ต่อมาไพ่ในภพสุภะนะคะ คุณได้ไพ่ Pentacles นะคะ บางครั้งคุณจะรู้สึกได้ว่าผู้ใหญ่หรือเจ้านายเราเนี่ยบางทีก็ทำตัวเหมือนเด็กนะคะงอแงงองแงงเหมือนกันนิดหน่อยเนาะแล้วก็จุกจิกเรื่องเล็กๆน้อยๆนะคะแทนที่จะมองภาพรวมดันแบบจุกจิกจู้จี้เรื่องเล็กๆจนทำให้บางครั้งเนี่ยงานคุณมันไม่คืบหน้านะคะอ่าเขาเป็นลูกน้องเราหรือเราเป็นลูกน้องเขาก็ไม่รู้เหมือนกันนะคนนิสัยแบบนี้นะคะแต่ช่วงนี้ก็จะจุกจิกมากเป็นพิเศษนะคะ ต่อมานะคะสำหรับไพ่ในเรื่องของการงานโดยตรงคุณได้ไพ่ The Fool นะชาวราศีเมษนะคะอาจจะมีการเดินทางเพราะเรื่องของการงานเกิดขึ้นก็ได้นะคะแต่เป็นการเดินทางหรือว่าการย้ายในระยะสั้นๆนะคะ การงานระวังผิดพลาดนะคะเรื่องเรื่องเล็กๆน้อยๆอ่ะเรื่องที่คุณเลินเล่อ นะคะแล้วก็แต่ถามว่ามันพลาดไปจนกระทั่งแบบมันกู้กลับคืนมาไปได้ไหมก็ไม่ถึงขนาดนั้นนะคะเอาเป็นว่าให้มันเป็นบทเรียนก็แล้วกันนะคะมีโอกาสที่คุณอาจจะได้ลูกน้องคนใหม่มาช่วยแต่ว่าดูท่าทางจะเป็นเด็กที่ค่อนข้างติดเล่นชิลเกินไปนะคะหรือว่าบางทีก็ชอบเสี่ยงมากเกินไปจนบางที จนบางทีไม่ดูอะนะคะว่ามันคุ้มค่าเสี่ยงหรือเปล่านะคะคือคุณหรือว่าเด็กใหม่เนี่ยอาจจะอยากลองอะไรใหม่ๆก็ได้นะอันนี้ก็ไม่ได้ว่าอะไรนะคะแต่ว่าก็ดูเรื่องของความคุ้มค่าด้วยก็แล้วกันเนาะ ต่อมานะคะสำหรับไพ่ในเรื่องของโชคลาภนะคะคุณได้ไพ่เก้าเหรียญนะคะชาวราศีเมษถ้าคุณจะมีโชคคุณจะมีโชคจากเรื่องของการลงมือลงแรงการลงทุนส่วนตัวของคุณนะคะจะเป็นหุ้นจะเป็นเรื่องของการลงทุนในธุรกิจก็ได้อันนี้คุณจะมีโชคคุณจะได้ดอกผลกำไรนะคะแต่ถามว่าคุณจะมีโชคจากการเสี่ยงนะคะซื้อสลากซื้อเลขไหมเอาเป็นว่าซื้อเลขที่เกี่ยวข้องกับตัวคุณก็แล้วกันนะคะเลขที่บ้านอายุน้ำหนักแบบนี้ก็น่าจะพอได้อยู่นะคะ ไพ่ใบสุดท้ายนะคะไพ่ในภพวินาศ Knight of Swords นะคะชาวราศีเมษระวังมีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งแบบปุ๊บปั๊บก็เกิดขึ้นหรือว่าอยู่ๆอยู่ดีๆของเราก็มีคนเข้ามาหาเรื่องนะคะมากวนประสาทเราอย่างเงี้ยค่อนข้างชัดเจนนะคะถ้าเจอคนหยาบคายใส่อย่าไปยุ่งหนีให้ห่างนะคะเพราะว่าคือเหมือนเขาเป็นคนที่ไม่มีอะไรจะเสียแล้วอะพอเขามาทะเลาะกับเรานะคะไม่ว่าเราจะทำอะไรเราก็เสียทุกอย่างคุณหนีให้ไกลอะดีที่สุดนะคะ ประมาณนี้นะสำหรับชาวเมษในช่วงเดือนตุลาคมนี้นะคะสนใจดูดวงส่วนตัวแอดไลน์ ไอ ดี มาได้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ Channel อาจารย์ด้วยนะคะคอมเมนต์กันมานิดนึงแม่นไม่แม่นอะไรยังไงกันก็มาเล่าให้กันฟังบ้างจะขอบคุณมากพบกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบาย